สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ RexSaga Podcast พอดแคสต์ที่จะพาคุณย้อนเวลาไปเจาะลึกโลกดึกดำบรรพ์และเรื่องราวน่ารู้ของเหล่าไดโนเสาร์มาเริ่มต้นการเดินทางกันเลยครับผม
ในห้วงลึกของมหาสมุทรเมื่อกว่า 160 ล้านปีก่อน ยังไม่มีปลาฉลามขาว ไม่มีปลาวาฬยักษ์ หรือเพชฌฆาตแห่งยุคปัจจุบัน แต่กลับมีนักล่าที่ร่างใหญ่และทรงพลัง ยึดครองพื้นที่ท้องทะเลอย่างสง่างาม มันคือ Liopleurodon หนึ่งในนักล่าทางน้ำที่น่าเกรงขามที่สุดของยุคจูราสสิกตอนกลางถึงตอนปลาย ชื่อของมันมาจากภาษากรีก เลโยส แปลว่าเรียบ พลูรอน แปลว่าซี่โครงข้างลำตัว และโอดอน แปลว่าฟัน เมื่อนำมารวมกันจึงหมายถึงฟันข้างเรียบ ลักษณะเด่นของมันที่สังเกตได้จากฟอสซิลฟันที่ขัดเงาเรียบ มันวาว และโค้งเรียวเหมือนใบมีด Liopleurodon เป็นสมาชิกในกลุ่มไพลโอซอริเดซึ่งเป็นกลุ่มย่อยของสัตว์เลื้อยคลานทะเลชนิดหนึ่ง ที่เรียกว่าพลีซิโอซอเรีย แต่แตกต่างจากพลีซิโอซอรัส ซึ่งคอยาวหัวเล็ก Liopleurodon กลับมีคอสั้นแต่หัวใหญ่ ลำตัวล่ำสัน และขนาดมหึมา จากฟอสซิลที่ค้นพบ ปัจจุบันนักวิทยาศาสตร์ประเมินว่ามันน่าจะยาวประมาณ 6-7 เมตรสำหรับตัวที่พบทั่วไป แต่บางตัวอาจมีความยาวเกิน 10 เมตร ซึ่งถือว่าใหญ่มากเมื่อเทียบกับสัตว์เลื้อยคลานทะเลในยุคนั้น แม้ว่าความเชื่อในสื่อบางแห่งจากควาจางว่า Liopleurodon ยาวถึง 25 เมตร ซึ่งปัจจุบันถือว่าไม่ถูกต้อง สิ่งที่ทำให้มันโดดเด่นไม่ใช่แค่ขนาด แต่คือพลังของกรรไกรที่ถูกออกแบบมาเพื่อกัดทะลุเปลือก กระดูก หรือแม้แต่เกราะของเหยื่ออย่างง่ายดาย มันมีฟันแหลมคมยาวถึง 20 เซนติเมตร ที่เรียงแน่นแนบชิดเป็นแถวในขากรรไกรที่ทรงพลัง และกรามที่ยาวถึงเกือบครึ่งหัว บางสมมุติฐานเชื่อว่ากำลังกัดของมันอาจเกือบเทียบเท่าทีเร็ก แต่ในน้ำ และมันสามารถฉีกปลาหรือสัตว์ทะเลขนาดใหญ่ได้ในพริบตา Liopleurodon ไม่ใช่ไดโนเสาร์ แต่เป็นสัตว์เลื้อยคลานทะเลโบราณ หรือ marine reptile ที่หายใจด้วยปอด ต้องโผล่ขึ้นมาบนผิวน้ำเพื่อหายใจ แต่มันก็สามารถดำดิ่งได้นานพอ และล่าเหยื่อด้วยความคล่องแคล่ว โดยใช้ครีบทรงพลังทั้งสี่ข้างลำตัว ช่วยพุ่งตัวด้วยความเร็วที่น่าทึ่ง สิ่งที่น่าสนใจคือมันอยู่ในอันดับสูงสุดของห่วงโซ่อาหาร ไม่มีศัตรูธรรมชาติ และสามารถล่าได้ทั้งปลา ปลาหมึกโบราณ เต่าทะเล หรือแม้แต่พลีซิโอซอร์ตัวเล็กๆ มันคือราชาใต้ท้องทะเลในยุคที่ไม่มีใครกล้าท้าทาย Liopleurodon จึงเหมือนสัญลักษณ์ของการปกครองท้องทะเลยุคจูราสสิก ทั้งความเร็ว ความแรง และความลึกลับ ทำให้มันยังคงเป็นที่จดจำของทั้งนักวิทยาศาสตร์ และผู้หลงใหลในโลกดึกดำบรรพ์มาจนถึงปัจจุบัน เรื่องราวของ Liopleurodon เริ่มต้นขึ้นอย่างเงียบงัน ไม่ใช่ด้วยกะโหลกยักษ์ หรือโครงกระดูกสมบูรณ์ แต่ด้วยฟันชิ้นเล็กๆ เพียงไม่กี่ซี่ ในปี 1873 นักบรรพชีวินวิทยาชาวฝรั่งเศสชื่อฮองรีเอมิล ซอเวจ เป็นผู้ตั้งชื่อ Liopleurodon ขึ้นจากฟอสซิลฟันที่ค้นพบในฝรั่งเศส ฟันเหล่านั้นเรียบเป็นมันเงา มีร่องบางๆริมข้าง แต่ไม่มีรอยหยักแบบนักล่าทั่วไป ทำให้เกิดข้อสังเกตว่า นี่อาจเป็นสัตว์ทะเลสายพันธุ์ใหม่ แต่หลังจากการตั้งชื่อ Liopleurodon ก็หายไปจากความสนใจของโลกวิทยาศาสตร์นานนับหลายทศวรรษ เพราะไม่มีโครงกระดูกที่สมบูรณ์ ไม่มีหลักฐานใหม่ที่สร้างความตื่นเต้น มันจึงถูกมองเป็นแค่ชื่อหนึ่งในบันทึก จนกระทั่งในช่วงปลายศตวรรษที่ 19 และต้นศตวรรษที่ 20 มีการค้นพบซากฟอสซิลของสัตว์ทะเลขนาดใหญ่ในยุโรปตอนกลาง โดยเฉพาะในเขตเยอรมนี อังกฤษ และฝรั่งเศส หลายส่วนของกะโหลก ขากรรไกร และโครงกระดูกบางส่วนที่พบใน Kimmeridge Clay Formation ของอังกฤษ ถูกจำแนกให้เป็นของ Liopleurodon โดยเฉพาะในช่วงทศวรรษ 1900 ถึง 1950 ที่ความเข้าใจในสัตว์กลุ่มพลิโอซอร์ก้าวหน้าขึ้น Liopleurodon ferox คือชื่อชนิดที่เป็นตัวแทนหลักของสกุลนี้ ซึ่งหมายถึง Liopleurodon ดุร้าย ferox เท่ากับ fierce ด้วยความที่ซากฟอสซิลมักพบแยกชิ้น เช่น ขากรรไกร ฟัน หรือซี่โครง นักวิทยาศาสตร์จึงต้องใช้เวลาในการประกอบภาพที่ขาดหาย และปรับการจำแนกหลายครั้ง เมื่อมีการค้นพบที่สมบูรณ์กว่าในกลุ่มพลิโมซอร์ที่ใกล้เคียงกัน หนึ่งในความเข้าใจผิดครั้งใหญ่ของสาธารณชนเกิดขึ้นในปี 1999 เมื่อซีรีส์สารคดีดังชื่อ Walking with Dinosaurs นำเสนอภาพของ Liopleurodon ขนาด 25 เมตร ล่าเหยื่อในท้องทะเล โดยอิงตามสมมติฐานที่ยังไม่มีหลักฐานชัดเจนในเวลานั้น แม้ภาพจะทรงพลังและน่าจดจำ แต่นักวิทยาศาสตร์ต้องออกมาชี้แจงภายหลังว่า ไม่มีหลักฐานยืนยันว่า Liopleurodon ตัวโตขนาดนั้นจริงๆ จากการศึกษาล่าสุด นักวิทยาศาสตร์ให้ความเห็นว่า Liopleurodon ตัวโตสุดที่พบจริงๆ น่าจะอยู่ที่ประมาณ 6.5 ถึง 10 เมตรเท่านั้น และฟันของมันบ่งชี้ถึงการล่าเหยื่อที่อาศัยความเร็วและพลังในการโจมตี มากกว่าจะใช้ขากรรไกรบดกระดูกแบบสัตว์บางชนิด ฟอสซิลของ Liopleurodon พบมากที่สุดในแถบยุโรป โดยเฉพาะในอังกฤษตอนใต้ เยอรมนีและฝรั่งเศส และแม้จะไม่ใช่นักล่าที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในบรรดา Pliosaur แต่การค้นพบของมันช่วยเปิดมุมมองใหม่ว่า นักล่าทะเลในยุคจูราสสิก มีหลากหลายสายพันธุ์ มีการกระจายตัวกว้าง และแข่งขันกันอย่างดุเดือดในห่วงโซ่อาหารใต้ทะเล ในปัจจุบัน Liopleurodon ยังคงเป็นหนึ่งในสัตว์เลื้อยคลานทะเลที่มีชื่อเสียงมากที่สุด เพราะมันคือจุดเริ่มต้นที่ทำให้โลกหันมาสนใจ ราชาทะเลดึกดำบรรพ์อย่างจริงจังอีกครั้ง หากต้องเลือกนักล่าแห่งท้องทะเลที่มีทั้งความเร็ว ความแรง และความน่าเกรงขามในยุคจูราสสิก ชื่อของ Liopleurodon คงไม่อาจหลีกเลี่ยง สัตว์เลื้อยคลานทะเลชนิดนี้ไม่ได้โดดเด่นแค่เพราะขนาดหรือฟันเท่านั้น แต่เพราะทุกส่วนของร่างกายมันคือเครื่องจักรสังหารที่สมดุลและแม่นยำ เริ่มจากรูปร่างของมัน Liopleurodon มีลำตัวยาวคล้ายตอร์ปิโด หัวใหญ่ คอสั้น และลำตัวหนา แม้จะไม่ได้ปราดเปรียวเท่าโลมาในยุคปัจจุบัน แต่สรีระของมันกลับเหมาะกับการพุ่งตัวอย่างแรง และควบคุมทิศทางได้อย่างแม่นยำในน้ำลึก มันมีครีบทรงพลังถึงสี่ข้าง หน้าคู่ หลังคู่ ซึ่งแต่ละครีบไม่ได้แค่ใช้สำหรับว่ายน้ำ แต่ทำงานร่วมกันอย่างประสาน ช่วยให้มันสามารถบินในน้ำได้เหมือนนกบินในอากาศ มีงานวิจัยเปรียบเทียบโครงสร้างกระดูกครีบของ Liopleurodon กับสัตว์ว่ายน้ำอื่น ๆ และพบว่ามันสามารถสร้างแรงขับเคลื่อนได้สูงมาก โดยเฉพาะในการเร่งความเร็วเพื่อไล่ล่าเหยื่อ หัวของมันมีขนาดใหญ่เป็นพิเศษ กะโหลกบางตัวที่พบมีความยาวเกือบ 1.5 เมตร ขากรรไกรบนและล่างแข็งแรง กว้าง และเต็มไปด้วยฟันทรงใบมีดยาวถึง 20 เซนติเมตร เรียงกันแน่นหนา ฟันเหล่านี้ไม่ได้ออกแบบมาเพื่อบด แต่เพื่อเฉือน เฉือนผ่านเนื้อและกล้ามเนื้อของเหยื่อให้ขาดในทีเดียว บางฟอสซิลที่พบยังมีรอยกัดที่น่าจะเกิดจาก Liopleurodon เอง นั่นแสดงว่ามันอาจไม่ได้ล่าแค่เหยื่อชนิดอื่น แต่อาจเกิดการกัดกันเองระหว่างสมาชิกในสายพันธุ์เดียวกัน เช่นในการแย่งพื้นที่หรือผสมพันธุ์ ในแง่ของระบบประสาทและการล่า แม้สมองของมันจะไม่ได้ใหญ่เท่าสัตว์เลี้ยงลูกด้วยหนำ แต่โครงสร้างภายในกะโหลกของ Liopleurodon มีเบ้าตาและโพรงรับกลิ่นขนาดใหญ่ แสดงให้เห็นว่ามันมีประสาทรับกลิ่นดีมาก และสายตายอดเยี่ยมในน้ำ การที่มันมีโพรงจมูกเชื่อมต่อกับท่อรับกลิ่นโดยตรง บ่งบอกว่ามันอาจตามหาเหยื่อจากกลิ่นเลือดในน้ำได้ แม่นยำเหมือนกับฉลามบางชนิดในปัจจุบัน นักวิทยาศาสตร์ยังคาดว่า ด้วยกล้ามเนื้อช่วงคอและขากรรไกรอันทรงพลัง Liopleurodon สามารถพุ่งตัวเข้าหาเหยื่อด้วยความเร็วสูง แล้วอ้าปากกัดทะลุได้ในพริบตา จากนั้นค่อยฉีกเนื้อเป็นชิ้นๆเพื่อกลืน อีกจุดเด่นคือ ปอดขนาดใหญ่ ที่ช่วยให้มันดำน้ำได้นานกว่าสัตว์บางชนิดในยุคเดียวกัน แม้ต้องขึ้นมาหายใจ แต่ Liopleurodon ก็สามารถว่ายอยู่ใต้น้ำได้นานพอที่จะซุ่มล่าเหยื่อได้อย่างมีประสิทธิภาพ และที่น่าสนใจไม่แพ้กันคือ ความสามารถในการใช้เสียง หรือแรงสั่นสะเทือนใต้น้ำเพื่อจับคลื่น หรือแรงสะท้อนจากเหยื่อ แม้ยังไม่มีหลักฐานตรง แต่มีการเปรียบเทียบโครงกะโหลกกับสัตว์ทะเลบางชนิดในปัจจุบัน ที่อาจบ่งบอกว่า Liopleurodon ใช้การฟังแรงสั่นใต้น้ำควบคู่กับสายตาและกลิ่น เพื่อระบุตำแหน่งเป้าหมาย เมื่อรวมทุกอย่างเข้าด้วยกัน Liopleurodon จึงไม่ใช่แค่สัตว์เลื้อยคลานทะเลธรรมดา แต่มันคือนักล่าแบบอเนกประสงค์ที่ร่างกายออกแบบมาให้ฆ่าได้อย่างเร็ว เงียบ และรุนแรงที่สุดในยุคของมัน
เมื่อพูดถึงระบบนิเวศในยุคจูราสสิกตอนกลางถึงปลาย ท้องทะเลในยุโรปไม่ได้เงียบสงบหรือว่างเปล่า แต่กลับเต็มไปด้วยชีวิตอันหลากหลาย ที่นี่คือเวทีขนาดยักษ์ที่มีทั้งเหยื่อและผู้ล่า และตรงยอดสุดสูงของห่วงโซ่อาหาร คือ Liopleurodon ในทะเลยุโรปเมื่อราว 160 ถึง 150 ล้านปีก่อน เขตที่ปัจจุบันคือฝรั่งเศส เยอรมนี อังกฤษ และบางส่วนของยุโรปตอนกลาง เป็นผืนน้ำตื้นและลึกสลับกัน ซึ่งเต็มไปด้วยสัตว์ทะเลโบราณหลากหลายสายพันธุ์ ไม่ว่าจะเป็นอิกทิโอซอร์ สัตว์ทะเลขนาดกลาง รูปร่างคล้ายปลาโลมา เพลซิโอซอร์คอยาว กินปลาและหมึก แอมโมไนต์และเบเลมไนต์ สัตว์หมึกเปลือกแข็งและไม่มีเปลือก รวมถึงปลากระดูกแข็งโบราณที่ว่ายรวมกันเป็นฝูง ในท่ามกลางความหลากหลายนี้ Liopleurodon เปรียบเสมือนราชันเงียบใต้คลื่น ที่ไม่มีคู่แข่งโดยตรง ไม่มีนักล่าที่สามารถล่า Liopleurodon ได้ เพราะขนาด ร่างกายและพลังการโจมตีของมันอยู่เหนือกว่าสัตว์ทะเลส่วนใหญ่ในยุคนั้น มันมีบทบาทสำคัญในระบบนิเวศแบบเดียวกับฉลามขาวในปัจจุบัน ควบคุมจำนวนประชากรเหยื่อ และรักษาสมดุลของห่วงโซ่อาหารใต้ทะเล การล่าของมันมีผลต่อพฤติกรรมของสัตว์อื่นในทะเลเช่น ทำให้ปลาหรือเพลซิโอซอร์ตัวเล็กต้องรวมฝูงเพื่อป้องกันตัว ทำให้หมึกโบราณซ่อนตัวอยู่ในรอยแยกของพื้นทะเล และอาจทำให้สัตว์บางชนิดอพยพหนีเมื่อรับรู้ถึงการมีอยู่ของมัน ในขณะเดียวกัน Liopleurodon เองก็ต้องปรับตัวให้เข้ากับการเปลี่ยนแปลงของสิ่งแวดล้อม เช่น ระดับน้ำทะเลที่ขึ้นลง การเปลี่ยนแปลงของอุณหภูมิ หรือการเคลื่อนตัวของแผ่นเปลือกโลกในยุคจูราสสิก สิ่งเหล่านี้ทำให้บางพื้นที่เหมาะสมกับการล่าและสืบพันธุ์มากกว่าพื้นที่อื่น มีการตั้งข้อสังเกตว่า บางซากฟอสซิลของ Liopleurodon ถูกพบใกล้ซากของเพลซิโอซอร์หรือไอทิโอซอร์ ซึ่งอาจหมายถึงการกินเหยื่อสด หรือแย่งซากจากสัตว์อื่น ทั้งยังมีการพบรอยกัดบนซากของไพลโอซอร์ชนิดอื่น ที่มีฟันขนาดใกล้เคียงกับ Liopleurodon นั่นอาจหมายความว่ามันแข่งขันกันภายในกลุ่มนักล่าด้วยกันเอง และเมื่อพิจารณาจากซากฟอสซิลสัตว์อื่นที่ถูกกัดทะลุกระดูก แสดงว่าการกัดของ Liopleurodon ไม่เพียงแต่ฆ่าเหยื่อเท่านั้น แต่มันอาจส่งผลต่อการเปลี่ยนแปลงพฤติกรรมของสัตว์ในระบบนิเวศอย่างเป็นรูปธรรม ในโลกที่ไม่มีเสียง ไม่มีไฟ ไม่มีมนุษย์ สิ่งที่อยู่ใต้น้ำคือความสมดุลระหว่างพลังชีวิตและการอยู่รอด และ Liopleurodon คือหนึ่งในตัวแปรสำคัญของสมดุลนั้น นักล่าที่เปลี่ยนภูมิทัศน์ใต้ทะเลให้เงียบสงัดด้วยแรงกัดเพียงครั้งเดียว
Liopleurodon ไม่ได้ปรากฏขึ้นมาอย่างโดดเดี่ยวในสายวิวัฒนาการของสัตว์ทะเล แต่มันคือผลลัพธ์ของกระบวนการกลายพันธุ์ และการคัดเลือกทางธรรมชาติอันยาวนานในกลุ่มที่รู้จักกันว่า ไพลโอซอริเด กลุ่มของนักล่าทางน้ำที่เป็นญาติสนิทกับพลีซิโอซอร์ แต่กลับแตกแขนงออกมาเป็นสายพันธุ์แห่งพลังและความเร็ว
เพื่อเข้าใจ Liopleurodon เราต้องย้อนกลับไปดูที่กลุ่มพลีซิโอซอเรีย ซึ่งปรากฏขึ้นในยุคปลายไทรแอสซิก พวกมันมีลักษณะร่วมคือ ลำตัวยาว ครีบสี่ข้างและหางสั้น แต่ต่อมาสายพันธุ์บางกลุ่มวิวัฒนาการไปในทิศทางใหม่ แทนที่จะเน้นคอยาวเพื่อไล่จับเหยื่อขนาดเล็ก พวกมันกลับลดความยาวคอลง เพิ่มขนาดหัว และเพิ่มพลังกราม สิ่งเหล่านี้คือจุดเริ่มต้นของตระกูลไพลโอซอริเด และในนั้น Liopleurodon คือหนึ่งในตัวแทนที่โดดเด่นที่สุด จากซากฟอสซิล นักวิทยาศาสตร์เชื่อว่า Liopleurodon มีวิวัฒนาการขึ้นในช่วง Middle Jurassic หรือประมาณ 165 ล้านปีก่อน และแพร่กระจายอยู่ในพื้นที่ทะเลตื้นของยุโรปตอนกลางในช่วงเวลาหนึ่ง ก่อนจะค่อยๆ ถูกแทนที่ด้วยไพลโอซอร์ขนาดใหญ่กว่าสายพันธุ์อื่น เช่น โครโนซอรัส ออสเตรเลีย Early Cretaceous ไพลโอซอรัสฟังคี หรือที่รู้จักในชื่อ The Predator X นอร์เวย์ Late Jurassic ซึ่งมีขนาดใหญ่กว่า Liopleurodon และมีแรงกัดมหาศาล สายวิวัฒนาการของ Liopleurodon ถือเป็นสายกลางในตระกูลนี้ ไม่ได้ใหญ่ที่สุด แต่เป็นหนึ่งในนักล่าที่สมดุลทั้งความเร็ว ความแรงและความฉลาดในการล่า ในระดับชนิดเอง มีหลายฟอสซิลที่เคยถูกระบุว่าเป็น Liopleurodon แต่ภายหลังกลับถูกแยกออกไปเป็นไพลโอซอร์สายพันธุ์อื่น เนื่องจากความแตกต่างของกะโหลกและลักษณะฟัน เช่น Liopleurodon pachyderus Liopleurodon rossic ที่ปัจจุบันบางนักวิจัยเสนอให้จัดอยู่ในสกุลอื่นแทน เช่น ซิมโมเลสเตส หรือไพลโอซอรัส ดังนั้นจึงถือว่า Liopleurodon ferox คือสายพันธุ์ที่ได้รับการยอมรับมากที่สุด และใช้เป็นตัวแทนหลักในการศึกษา แม้ Liopleurodon จะไม่ได้รอดเข้าสู่ยุคครีเทเชียสเหมือนสัตว์ทะเลบางกลุ่ม แต่มันได้วางรากฐานทางวิวัฒนาการไว้อย่างมั่นคง ให้กับกลุ่มไพลโอซอร์ที่ตามมา ทั้งในแง่รูปร่าง ระบบล่า และกลยุทธ์การดำรงชีวิตที่ยังคงพัฒนาต่อไปอีกหลายล้านปี สิ่งที่น่าทึ่งคือ Liopleurodon ไม่ได้กลายเป็นบรรพบุรุษของฉลามหรือวาฬในปัจจุบัน แต่มันคือกิ่งหนึ่งในต้นไม้วิวัฒนาการของนักล่าใต้ทะเล ที่เจริญเติบโตอย่างเฉพาะตัว และดับสูญไปอย่างสง่างามตามกลไกของธรรมชาติ
แม้จะเป็นสัตว์โบราณที่สูญพันธุ์ไปนานกว่า100 ล้านปี แต่ชื่อของ Liopleurodon กลับไม่เคยจางหายไปจากความสนใจของผู้คนในโลกปัจจุบัน มันปรากฏในหนังสือ การ์ตูน สารคดี และเกมมากมาย บางครั้งแม่นยำ บางครั้งเกินจริง จนกลายเป็นอีกหนึ่งตัวอย่างคลาสสิกของสัตว์ดึกดำบรรพ์ที่ถูกสื่อทำให้เข้าใจผิดมากที่สุด จุดเปลี่ยนสำคัญของภาพจำเกี่ยวกับ Liopleurodon เริ่มต้นจากสารคดีชื่อดังของ BBC ในปี 1999 นั่นคือเรื่อง Walking with Dinosaurs ซึ่งในตอน Cruel Sea ได้ปรากฏตัวของ Liopleurodon ขนาดมโหฬาร มีความยาวถึง 25 เมตร หรือเทียบเท่ากับปลาวาฬสีน้ำเงินในยุคปัจจุบัน ภาพของมันที่โผล่พ้นผิวน้ำ คำรามกึกก้อง ไล่ล่าทุกสิ่งในท้องทะเล กลายเป็นภาพติดตาของคนทั้งโลก ผู้ชมจำนวนมากจดจำมันในฐานะสัตว์น้ำที่ใหญ่ที่สุดในประวัติศาสตร์ แม้ว่านักวิทยาศาสตร์ในเวลานั้นจะไม่มีหลักฐานฟอสซิลใด ๆ ที่รองรับขนาดมหึมาเช่นนั้น หลังจากการออกฉาย ความนิยมของ Liopleurodon พุ่งสูงขึ้นทันที ทั้งในเกม เช่น Ark Survival Evolved Jurassic World The Game หรือ Fossil Fighters รวมถึงในของเล่น โมเดลและการ์ตูนต่างๆ แต่นักบรรพชีววิทยาจำนวนมากก็ต้องออกมาแก้ความเข้าใจผิดว่า Liopleurodon ที่แท้จริงน่าจะมีความยาวประมาณ 6.5 ถึง 10 เมตรเท่านั้น ซึ่งแม้จะใหญ่โต แต่ก็ไม่ถึงขั้นสัตว์ทะเลระดับ สัตว์ยักษ์ล้มวาฬอย่างที่เคยนำเสนอในสื่อ อย่างไรก็ตาม ภาพจำที่ฝังแน่นในผู้คนก็กลายเป็นตำนานหนึ่งของโลกไดโนเสาร์ไปแล้ว Liopleurodon กลายเป็นไดโนเสาร์น้ำที่หลายคนชื่นชอบ แม้จะไม่ใช่ไดโนเสาร์จริง ๆ มันเป็นสัตว์เลื้อยคลานทะเล อีกหนึ่งความน่าสนใจคือในปี 2005 บน YouTube ได้มีวิดีโอแอนิเมชันตลกชื่อว่า Charlie the Unicorn ซึ่งมีการล้อเลียน Liopleurodon ว่าเป็น Magical Liopleurodon ที่พาเหล่ายูนิคอร์นเดินทางข้ามรุ้ง วิดีโอนี้กลายเป็นไวรัล และยิ่งตอกย้ำภาพลักษณ์ของมันในวัฒนธรรมป๊อปให้ดูแปลก แหวก และจำง่าย Liopleurodon ยังถูกหยิบยกไปใช้ในหนังสือสำหรับเด็ก ภาพยนตร์แอนิเมชันและของสะสม บางเวอร์ชั่นออกแบบให้ดูเท่แบบสัตว์ประหลาดทะเล บางเวอร์ชั่นกลับดูน่ารักเหมือนมาสคอตด้วยฟันแหลมแต่นัยน์ตาแบ๊ว แม้หลายภาพจำจะผิดจากความจริง แต่ก็สะท้อนให้เห็นว่า Liopleurodon ไม่ได้เป็นแค่สัตว์ที่อยู่ในห้องแลบของนักวิทยาศาสตร์อีกต่อไป มันกลายเป็นตัวละครแห่งจินตนาการของผู้คนทั่วโลก ที่เชื่อมโยงโลกดึกดำบรรพ์กับโลกยุคดิจิตอลได้อย่างสมบูรณ์แบบ ในแบบเดียวกับที่ T-Rex กลายเป็นราชาแห่งผืนดิน Liopleurodon ก็กลายเป็นราชาแห่งจอภาพใต้ท้องทะเล ที่เต็มไปด้วยเรื่องเล่าในยุคของเรา
สำหรับคนทั่วไป Liopleurodon อาจเป็นแค่สัตว์น้ำขนาดใหญ่ฟันแหลมตัวหนึ่งในสารคดี แต่สำหรับนักบรรพชีวินวิทยา และผู้หลงใหลในประวัติศาสตร์ชีวิตยุคดึกดำบรรพ์ Liopleurodon คือชิ้นส่วนสำคัญของปริศนาที่เรียกว่า มหาสมุทรโบราณ ที่ครั้งหนึ่งเคยถูกครอบครองโดยนักล่าผู้ยิ่งใหญ่ ความสำคัญของ Liopleurodon ไม่ได้อยู่ที่ชื่อเสียงหรือภาพลักษณ์ในวัฒนธรรมป๊อป แต่มันคือจิ๊กซอว์ที่ช่วยให้นักวิทยาศาสตร์ต่อภาพของวิวัฒนาการใต้ทะเลในยุคจูราสสิกได้ชัดเจนขึ้น 1. มันคือตัวแทนของกลุ่มไพรโอซอริเดที่แสดงให้เห็นถึงการปรับตัวของสัตว์เลื้อยคลานบกที่กลับสู่ทะเล และสามารถกลายเป็น Apex Predator ที่ควบคุมระบบนิเวศใต้ทะเลได้อย่างสมบูรณ์ 2. การศึกษากายวิภาคของมัน เช่นรูปทรงกะโหลก ฟัน ครีบ และโพรงประสาท ทำให้นักวิทยาศาสตร์เข้าใจมากขึ้นเกี่ยวกับโครงสร้างร่างกายที่เหมาะกับการล่าในน้ำ มันคือบทเรียนสำคัญที่บอกว่า ธรรมชาติออกแบบสิ่งมีชีวิตให้ตอบสนองต่อสภาพแวดล้อมได้อย่างทรงพลังเพียงใด 3. ซากฟอสซิลของ Liopleurodon ที่พบในหลายประเทศทำให้เราเห็นถึงการกระจายตัวของสิ่งมีชีวิตในยุคดึกดำบรรพ์ผ่านแผ่นเปลือกโลกที่ยังไม่ได้แยกตัวอย่างชัดเจน มันเป็นตัวอย่างที่ดีของสิ่งมีชีวิตที่เกิดในเขตยุโรปตอนกลางของยุคจูราสสิก และสะท้อนภูมิศาสตร์โบราณของโลก 4. มันสอนให้เราว่า Apex Predator ไม่ได้หมายถึงสิ่งมีชีวิตที่มีขนาดใหญ่ที่สุดเสมอไป แต่คือสิ่งมีชีวิตที่มีความสมดุลระหว่างพลัง ความเร็ว การรับรู้และกลยุทธ์ในการล่า Liopleurodon ไม่ได้มีแรงกัดมากที่สุด ไม่ได้เร็วที่สุด แต่มันคือนักล่าที่มีประสิทธิภาพสูงที่สุดในทะเลยุคนั้น 5. สุดท้ายมันยังเป็นตัวอย่างของความเข้าใจผิด และการตีความเกินจริงในยุคสื่อ ซึ่งกลายเป็นบทเรียนให้ทั้งนักวิทยาศาสตร์และสาธารณชน ได้เรียนรู้ร่วมกันว่า วิทยาศาสตร์ที่ถูกต้องต้องอิงจากหลักฐาน และสามารถเปลี่ยนแปลงได้เมื่อข้อมูลใหม่ปรากฏ Liopleurodon คือนักล่าที่ไม่ได้ยิ่งใหญ่แค่ในตำนาน แต่ยังยิ่งใหญ่ในเชิงบทเรียนทางธรรมชาติ มันสะท้อนถึงการต่อสู้เพื่ออยู่รอดในโลกที่ไม่เคยเมตตา และแสดงให้เห็นว่า แม้แต่ราชาแห่งทะเลก็ไม่อาจอยู่เหนือกาลเวลา เมื่อฟันของมันฝังอยู่ใต้ดิน กาลเวลาก็เริ่มกลบชื่อของมันลง แต่ทุกครั้งที่มันโผล่กลับมาในหนังสือ หรือสารคดี Liopleurodon ก็ยังคงคำรามในจินตนาการของพวกเราทุกคน
คุณกำลังฟัง RexSaga Podcast หากคุณชอบเรื่องราวแบบนี้ อย่าลืมกดติดตามไว้นะครับ แล้วเจอกันใหม่ในตอนต่อไปครับผมสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ